อ่ะข่าวต่อไปพูดถึงเรื่องคนรักสัตว์เราต้องเคยเห็นเวลาสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยตายไป
โอ้โฮ นะครับ
คนรักสัตว์เขาก็ผูกพัน
น้องหมาน้องแมวนี่นะ อื้อฮือ
ใช่มันเหมือนหนึ่งในสมาชิกในครอบครัวเขาก็ต้องจัดงานศพให้แต่วันนี้เราจะพาไปดูงานศพของสัตว์เลี้ยงแสนรักของคุณผู้ชมอีกคนหนึ่งนะคะไปดูกันค่ะว่าเป็นตัวอะไร
ครับ
บรรยากาศแบบนี้เลยนะคะฝนกำลังตกอยู่ค่ะอยู่ที่บ้านเลขที่สามหมู่ที่สี่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีคือเจ้าของบ้านเนี่ยเขานิมนต์พระสงฆ์ห้ารูปมาทำพิธีสวดศพให้น้องตัวเล็ก
โอ้โฮ ครับ ครับ
น้องตัวเล็กเนี่ยเป็นน้องวัวนะคะ
อ๋อ
เลี้ยงกันมา ยี่สิบสี่ปี
โอ้โฮ
แล้วก็ล้มป่วยแล้วก็ตายลงเมื่อวานนี้
ครับ
ก็มีพิธีสวดศพให้นะคะหลังจากสวดเสร็จแล้วมีการจ้างรถแบ็คโฮมาขุดหลุมฝังเอาไว้ในพื้นที่ที่เจ้าตัวเล็กเคยอยู่นี่แหละ
อื้อฮือ โอ้โฮ ครับ
ทำเป็นเรื่องเป็นราวนี่เจ้าตัวเล็กก็นอนอยู่แบบนี้
โอ้โฮแล้วฝนก็ตกด้วย คุณผู้ชมน้องเอย
ใช่ค่ะ
บรรยากาศก็ยิ่งเศร้าไปใหญ่อีก
ใช่แต่ว่าไม่เป็นอุปสรรคนะเขาจะส่งตัวเล็กเป็นครั้งสุดท้ายก็มีการโรยปูนขาวฆ่าเชื้อ
ครับ
รองก้นหลุมด้วยกระดาษเงินกระดาษทองตามความเชื่อแบบนี้เลยนะคะ
อา
จากนั้นเนี่ยก็ใช้รถยกวัวไปที่ก้นหลุม
ครับ
พอลงไปเสร็จแล้วก็ใช้ผ้าสีเหลืองคลุมปิดท้ายด้วยการโรยดอกดาวเรืองเป็นการรำลึกถึงไอ้ตัวเล็กวัวแสนรู้เป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ครับ
ซึ่งคุณธนพรเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าเจ้าตัวเล็กเนี่ยหลานเป็นคนซื้อมาให้ราคาประมาณ สี่พัน กว่าบาทรักแล้วก็เลี้ยงเหมือนลูกเลยว่านอนสอนง่ายฉลาดแสนรู้ใครเจอก็ต้องตกหลุมรักกันทุกคนที่สำคัญตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ยธุรกิจที่ทำก็ดีขึ้นแถมให้โชคให้ลาภสิบสองงวดติดกันก็ทำมาแล้ว
โอ้โฮ ก็คือรักเป็นพิเศษเลยแบบนี้นะครับ
ใช่ แล้วเมื่อสามวันเนี่ยคือไอ้ตัวเล็กมันป่วยแล้วก็ป่วยมาสามวันพยายามจะลุกขึ้นแต่ก็ทำไม่ได้
ครับ
และจังหวะที่จะลุกขึ้นเนี่ยพลาดจนเขาข้างขวาหักหนึ่งข้างแบบนี้แหละค่ะเธอก็เลยกระซิบถามเจ้าตัวเล็กว่าจะสละเขาไว้ให้ครอบครัวเก็บเป็นที่ระลึกใช่ไหมเขาบอกว่าตัวเล็กพยักหน้าด้วยนะ
โอ้ เหมือนรับรู้
เหมือนรับรู้ว่าอาให้จนกระทั่งเจ้าตัวเล็กก็ตายไปค่ะพร้อมกับเสียงพลางมะที่เปิดเอาไว้ให้ด้วย
โอ้โฮ
แล้วก็มีการจัดพิธีสวดศพให้นั้นก็อยากให้ตัวเล็กเนี่ยเกิดเป็นภพภูมิที่ดีแล้วก็คิดว่าหลังจากนี้คงไม่เลี้ยงวัวอีกแล้วแหละมันเศร้านะมันผูกพันเลี้ยงกันมาตั้งยี่สิบกว่าปีก็เป็นหนึ่งในสมาชิกในครอบครัวนั่นแหละ
อื ม ครับนี่ แล้วเจ้าของก็บอกว่าตอนมันตายนะ ตายอยู่ที่เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบหก นาทีด้วยนะฮะ
อืมโอ้โห
ก็อาจจะไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็ว่ากันไปนะครับ
อ่า
ก็ขอให้น้องตัวเล็กนะไปสู่ภพภูมิที่ดีก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ